ฝนลงไหม
เอาเลยครับผมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
จอยแม่ว่าปิดแอร์ดีไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แม่หายใจไม่ออก
อันนี้ละข่าวอยู่ในคลิป reaction ที่ฉันเคยใน The Skibidi War
หายสักทีนี้
ร้อยเจ็ด part สี่ช่องเวอร์แลนด์นะครับผม กว่าจะลงได้ ผมบอกเลยกว่าจะลง รอเป็นชาติเลย สองสัปดาห์อยู่สองสามสัปดาห์ป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับ
บอลเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทใช่ไหม
โผล่มาที่ไททันสปิเกอร์แมนตอนที่เอ่อ ปืนปืนโดนจีแมนอันนั้นใช่ไหม
เป็นหุ้นส่วนใหญ่
โดนเหลี่ยม โอ้โห นี่ไงครับ พี่รองแล้วก็ต่อยหน้าตัวเองครับผม เพราะว่าบังคับมือไม่ได้เนาะ จีแมนก็ขำลั่นเลยครับผม และแล้วใครมาครับ อุ้ย มึงดิใครเหล่านี้ จีแมนสนั่นกันเลยทีเดียว ไม่ใช่ไตรไดได้ครับ ไตร ไตร อันเนี้ยไตรแมนของจริง อันนู้นไตรโซเดอร์ อันนี้ไตรแมนครับ เออ เป็นไงล่ะ มากนะก็เหมือนมากเลย พี่รองบอกว่า what the fuck จีแมน พี่รองมาแล้วจ้า เออ เป็นไงล่ะ หูสะเทือนไหมล่ะ นี่ อ้าว มันมีโล่ หน่อยแก ไอ้ทำไมโล่มันไม่เกิดสักทีวะเฮ้ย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  คุณพี่ทำอะไรครับเนี่ย โอ้ นี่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 โอ้ยเหนื่อยแล้วนะ เออ แต่สักที เออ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 ชาร์จอะไรอ่ะ โหชาร์จพลังครับ โอ้ยโอ้ย โอ้จะต้องช่วยแล้วแหละ เฮ้ยฉันส่งมาก่อนดู อีเจแมว เดี๋ยวผมจัดการเองพี่ชาย โอ้ thank you มากไตรไตรแมน ได้พลังเพิ่มมาครับผม มา มา ฉันมีพลังแล้ว ไอ อันนี้ เดี๋ยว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  เต้นซะแล้ว จีเมน หน้าโคตรเกย์ โอ้ อ้าวจีเมนตายเลยเหรอ ฉัน แปลงร่าง
ซื้อรถใหม่
สวยงามครับพี่ชาย
ถ้าแบบว่าจะจะทำ
ไหนขอปืนมันหน่อย โอ้ มันใหญ่เหมือนกันเนี่ยปืนนี้ มาใส่แม่งเลย ยิง เอาไม่ยิงซะด้วย
แต่ที่เขา
Save your energy.
โอ้โหประหยัดพลังงานของคุณ
You did well distracting their Titan, Jimmy.
คุณทำให้จิมมี่ไททันของพวกเขา เสียสมาธิได้ดี
That old body only held you back.
ร่างกายนั้น ล้างคุณ ไว้เอ้ย
And I'll make sure you're fitted with a proper
ไม่อ่านละ
เออ
replacement.
รถ
We got what we came for, and I even get to bring back an extra souvenir.
คือ ไม่รู้เรื่องอะไรไม่บอกว่าอยู่ที่ เออ เปิ้ลเป็นติดฟ้องล้มละลายอะไรใช่ตอนนี้
เว้ย
คือมีทรัพย์สินในชื่อของตัวเองได้คือถ้ามีเขาตรวจสอบก็คือเขาก็ก็ยึดไง
หืม ทอยสโตร์ ร้านของร้านขายของเล่น
ก็คือเขาช่วย
เฮ้ย คิริโตะใจเย็นๆ
The Skibidi Toilet Collection. Available now.
เปิ้ลมัน
Find it at select retailers around the world.
เอ อ
ตอนแรกก็คุยกับบอลว่าบอล
อันนี้ขายของครับผม
ก็อยากได้แหละรถใหม่แต่ว่า
ไม่มีอะไรหรอก
เก็บตังค์ไว้ดีกว่ามันว่าเพราะว่า
สรุปแล้วคือเนื้อเรื่องจบที่เจ๊
มันก็ค่าใช้จ่าย สองคนอะไร
เอ่อ
น่าจะน่าจะขายได้
เจ๊แฟนทอมใช่ไหม ก็
เอา
คือจีแมนหัวขาดเลยครับ
โดย เรียกว่าหัวน่าจะดาวไม่มาเสียนเลยแล้วกันนั้น
จีแมน
ก็เห็นพ่อบอกว่าเปิ้ลมันเป็นคนจัดการสิก็น่าจะน่าจะส่วน
ขออนุญาตเอาฉากที่ว่าโถส้วมดีกว่าเนาะเอาฉากโถส้วมมันจะดีกว่า
มันผ่อนเองแหละไม่ใช่บอลหรอก
นี่
ก็ได้ได้หมดรู้อ่ะ
ดีไหมอ่ะเออดีแหละ
ไม่ได้
โอ้ไม่จ่าย
นี่ครับผม
คือถามว่าคนที่จะใช้ก็คืออาเมียมันก็คือจะเป็นคนใช้
ผมโคตรชอบเลยอ่ะ
ตกลงกันแล้วว่าบอลรู้
นี่นี่นี่
ตกลงกันแล้วไง
นี่ ย้อนไปดิ
ปรากฏว่า
โคตรชอบฉากนี้เลยผมบอกให้
ไม่รู้
อ่ะพร้อมเต้น เอาโยโย่ไป
อืม เอาแล้วไม่รู้เรื่อง
เนี่ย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  เนี่ยอย่างชอบ บอกเลยว่าร้อยเจ็ด part เดียวโชว์โหดหมดเลย เอาซะจีแมนหัวขาดเลยทีเดียวไอ้ยะ
ไม่ของ
แล้วเจ๊แฟนทอมก็บอกว่าให้ประหยัดพลังงานหน่อย เนี่ย โอ้ย จักรวาลนี้พี่รองโหดสุดยอดเลย หัวจีแมนไปถึงไหนผมก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แล้วอีกแล้วอีกข้างหนึ่งอ่ะ
Save your energy.
เนี่ยประ
You did well distracting their Titan.
ประหยัดพลังงาน คุณคุณทำให้จิมมี่อ๋อเขาบอกว่าคุณทำให้ไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ย เสียสมาธิอะไรได้ดี เออสักอย่างหนึ่งจิมมี่น่าจะเป็นจีแมน คุณทำให้จีแมนเสียสมาธิที่ดี
Jimmy, that old body only held you back,
ร่างกายนั้นรั้งคุณไว้ เท่านั้น
and I'll make sure
ฉันจะแน่ใจว่าคุณมีอุปกรณ์ทดแทนใน การที่เหมาะสม
you're fitted with a proper replacement. We got what we came for,
เราได้ เราได้สิ่งที่เราต้องการนะ
and I even get to
ครับ และฉันยังได้นำของที่ระลึกเพิ่มเติม ติดตัวไปด้วย
bring back an extra souvenir.
อ่า ฉากจบที่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวนะเรารักสปิเกอร์แมน อืม อ๋อ โดนเจ๊แน่นอนผมว่า โอเคในคลิป reaction นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิป reaction คลิปหน้า